พบกันอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลเต็งกับเซียนเฮง วันนี้วันพุธที่ 14 มกราคม 2569 มาที่คาราบาวคัพอังกฤษ คิกออฟเวลาตี 3 คาราบาวคัพอังกฤษ เกมในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เชลซีเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอล โดยเจ้าบ้านเชลซี ทีมของกุนซือใหม่ป้ายแดง เลียมโรซิเนียเพิ่งพาทีมเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในศึก FA คัพด้วยการบุกถล่มชาลตัน 5-1 แม้ฟอร์มในลีกช่วงหลังจะยังไม่นิ่ง ชนะเพียง 1 จาก 5 นัดหลัง แต่จุดเด่นคือเกมรุกที่ยิงประตูได้ทุกนัดใน 6 เกมล่าสุด อย่างไรก็ตาม เกมรับยังเป็นปัญหาใหญ่ที่เสียประตูง่าย และเสียไปถึง 10 ลูกในช่วงเวลาเดียวกัน สภาพความพร้อมมีข่าวดีคือโคล พาลเมอร์ สลัดอาการบาดเจ็บนิ้วเท้ากลับมาฟิตสมบูรณ์ พร้อมลงสนาม แต่จะยังไม่มีเลวีโควิลและโรมิโอลาเวียที่บาดเจ็บยาว แนวรุกคาดว่าเปโรเนโตและมาคุสกีอู จะได้รับโอกาสต่อเนื่องหลังจากโชว์ฟอร์มดีในนัดล่าสุด ทั้งฝั่งอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกของมิเกลอาร์เตตากำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ล่าสุดเพิ่งชนะพอร์ตสมัต4-1 ใน FA คัพโดยได้กาเบรียลมาติเนลลี่ทำแฮตทริก อาร์เซนอลมีสมดุลทีมที่ยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกที่เฉลี่ยยิงได้เกือบ 2 ประตูต่อเกม และเกมรับที่เหนียวแน่นที่สุดในเกาะอังกฤษตอนนี้ สภาพทีมต้องเช็คความฟิตของเปียโรฮิงกาปิเอ กองหลังที่เจ็บจากนัดเจอลิเวอร์พูล และจะยังไม่มีริคาโดคาลาฟิโอรีรวมถึงคริสเตียนมอสเกรล่า อย่างไรก็ตามไคฮาเวตส์มีลุ้นกลับมาเจอทีมเก่าหลังหายเจ็บเข่า ดูแล้วเกมนี้ขึ้นชื่อว่าลอนดอนดาร์บี้ในรอบรองชนะเลิศ ความเข้มข้นย่อมสูงแน่นอน เชลซีจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และแรงกระหายที่อยากจะเข้าชิง เพื่อคว้าแชมป์แรกในยุคใหม่ เลียมโรซิเนีย อย่างไรก็ตาม อาร์เซนอลมีระบบทีมที่นิ่งกว่า และเกมรับที่ไว้ใจได้มากกว่า ซึ่งทีมเยือนดูจะมีความเก๋ามากกว่าในจุดนี้ และมีลุ้นถึงชนะได้เลย อาร์เซนอลจะบุกมาทุบได้ในนัดนี้ 1 ประตูต่อ 2